หนูผิดอีหยัง คือมีคนว่าให้หนู นั่นคือประเด็นที่น้องอุ๋งอิ๋งได้ถามนะครับสำหรับบอสโจ ว่าเป็นหยังคือมีคนว่าให้สำหรับบอสโจนะครับ เพิ่นก็ได้บอกน้องอุ๋งอิ๋งนะครับว่า มันก็มีคนฮัก คนซังมันก็เป็นธรรมดา เรื่องของคน มันสิไปห้ามความคิดของไผมันก็บ่ได้ ซึ่งบอสโจก็ได้บอกว่าเฮาสู้ต่อไปอย่าไปฟังคำคน หนูบ่ได้ผิดอีหยัง สังคมโซเชียลนั่น บางคนมันอิจฉาที่สิเห็นน้องดัง สิดังก็บ่ได้ มันมีกลุ่มที่บ่ชอบ หรือกลุ่มอวตาร มันสร้างขึ้นมา เพื่อสิเฮ็ดให้เฮาลดความน่าเชื่อถือ หรือว่าความโด่งดังลง แล้วก็มีประเด็นหนึ่งนะครับที่บอสโจนะครับ เพิ่นได้เอามาเว้านะครับ เรื่องหยังครับ เรื่องนิ้วของน้องอุ๋งอิ๋งนั่นเองครับ บอสโจนะครับ เพิ่นก็ได้บอกว่า บางเรื่องเล่าบ่ทันถึงเวลากะสิบ่ทันเอามาเว้าสำหรับเรื่องนี้นะครับ ว่ามันเป็นความลับบ่มันก็บ่เป็นความลับเนาะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็มีคนเอาไปปั้นเป็นกระแสนะครับ ว่าบอสโจหากินกับน้องแบบนี้ ที่จริงนะครับบอสโจเพิ่นก็ได้มาออกมาชี้แจงนะครับว่ามันบ่เป็นจังซั่นบ่ได้เอาปมด้อยของน้องมาหากินนะครับ ซึ่งความดังของน้องเอง มันอยู่ที่เสียงร้องนะครับบ่ได้อยู่ที่นิ้ว ถ้าคนคิดว่าใส่นิ้วร้องก็ไปคิดใหม่นะครับบ่ได้เอานิ้วหากินนะครับ ซึ่งสร้างกระแสปั้นกระแสให้น้องดังขึ้น ว่าอย่างนั้นนะครับ ที่จริงเรื่องนี้นะครับ แฟนคลับทุกคนก็น่าสิรู้ดีนะครับ ว่าเสียงน้องมันเพราะจริงๆบ่แม่นว่า เสียงบ่เพราะแล้วเอามาปั้นให้มันดัง มันก็บ่แม่นนะครับ เพราะว่าน้องมีความสามารถในการร้องเพลงจริงๆ ด้วยน้ำเสียงที่ก้องกังวาน แต่ว่าคนก็เอามาเว้านะครับ มาว่า ซึ่งเว้าง่ายๆก็คือ อาจสิเกิดความอิจฉา หรือว่าความคิดจังใดอย่างหนึ่งก็บ่รู้ได้นะครับ ว่าเอาความผิดปกติของน้องมาหากิน ซึ่งบางคนก็ว่านะครับ น้องเป็นหยังคือใส่ถุงมือ เวลาจับไมค์คือเป็นแบบนั้น นั่นแหละครับคือเหตุผลหนึ่งที่ต้องใส่ถุงมือ เรื่องนี้นะครับมันบ่ได้เกี่ยวกันกับการร้องเพลงแม้กระทั่งนิดเดียว สังเกตนะครับบอสโจ เพิ่นรับคนมากี่คนแล้วครับ เบิ่งอาจารย์แม็กกี้จังซี่นะครับบ่ว่าจะไผอีกหลายๆคนนะครับ ที่ ได้มาขึ้นเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นก็บ่แม่นว่าหาอยู่หากินจังซั่นเนาะครับ แม่นบ่หาอยู่หากินจังซี่ แฟนคลับเพิ่นก็หลายคือเก่านะครับ ก็บางอย่างก็ มันต้องคิดในเชิงบวกบ้าง หรือเฮาสิคิดลบอย่างเดียวมันก็บ่ได้นะครับ ซึ่งมันมี หลายกลุ่มนะครับที่คิดแบบนี้ ก็อยากให้เปิดกว้างในความคิดนะครับ บางอย่างนะครับมันบ่มีผู้ใดมักคือกันตลอดนะครับ ถ้าบ่มักอันใดก็ให้ผ่านไป อย่าสะเอาเข้ามา ใส่ใจตัวเจ้าของ แล้วมา ป่วนหรือปั่นกระแสในโลกโซเชียลนะครับ อันนี้เพิ่นก็ได้ออกมาเว้านะครับบอสโจว่ามีคน เว้าง่ายๆนะครับก็คือบูลลี่นั่นแหละครับ ซึ่งบ่อยาก เฮ็ดให้มันเกิดกระแสดราม่านะครับเกิดความเข้าใจผิดกัน สำหรับตัวน้องอุ๋งอิ๋งเองนะครับ ก็บ่แม่นว่าสิบ่มีความรู้สึกนะครับสำหรับตัวน้องก็เพิ่งอายุเพียงสิบหกปีแค่นั้น มันก็เกิดความคิดนะครับว่า คนสิรังเกียจน้องบ่ เมื่อน้องนิ้วเป็นแบบนี้ ซึ่งความผิดปกตินี่เองนะครับมันก็เกิดมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ ซึ่งแม่น้องเองก็ได้บอกนะครับว่ามันเกิดจากโรค ที่อยู่ในท้องนะครับ มันไปพันไปเกี่ยวมือของน้องนะครับทำให้ผิดปกติออกมา แต่ว่านะครับ ซ้อนุช เพิ่นก็ได้คุยกับบอสโจนะครับเพิ่นก็ว่า อายุบ่เกินสิบแปดปีเนี่ยครับ น้องสินิ้วกลับมาเป็นปกติ ซึ่งเพิ่นได้ไปปรึกษาหมอแล้วนะครับว่าสิทำแบบใด สิให้น้อง ปกติคือคนอื่นนะครับ สิ่งนี้นะครับ ก็อยากให้แฟนคลับแฟนเพลงนะครับพิจารณาเบิ่ง ว่า สิ่งสำคัญ ของนักร้อง มันอยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก เป็นส่วนใหญ่หรือว่า ใส่น้ำเสียงในการร้องเพลง หรือว่าเอกลักษณ์ ก็อยากให้แฟนคลับนะครับได้เข้าใจ ว่าน้องอ่ะ ทำเต็มที่แล้วนะครับ น้องก็รู้สึกเครียดนะครับบ่แม่นว่าบ่รู้สึก มันเป็นไผก็ต้องรู้สึกเป็นธรรมดาครับ ที่คนออกมาเว้า ว่าความผิดปกติของเฮา ในร่างกายนะครับว่าบ่สมบูรณ์ ไผสิบ่คิดล่ะครับ ซึ่งน้องก็ยังอายุน้อยอยู่ บางอย่างเนี่ย การเว้ากระทบจิตใจนะครับ ว่าตัวเองมีปมด้อย มันเฮ็ดให้เกิดความซึมเศร้านะครับบ่มีความสุขในจิตใจ เพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากแฟนคลับให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าบอสโจนะครับบ่ว่าสิเป็นการลงคลิปนะครับ หรือปั่นกระแสว่าให้ดังนะครับ อยากจะฝากนะครับยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะครับ ที่เขาไปถ่ายทำนะครับ แทบจะเป็นชีวิตน้องไปใส่กับกล้องนะครับแล่นตามบึ้มๆอยู่ก็ฝากนะครับอย่าสะคิดแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวหลาย อันไหนที่สมควรถ่ายก็ช่างถ่ายนะครับ ถ้าบ่สมควรถ่ายก็อย่าไปถ่ายบ่แม่นว่าสิถ่ายสู่อย่างสู่แนวแล้วเอามาลง บางอย่างสมควรตัดก็ตัดออกนะครับ ในโลกโซเชียลนะครับ มันมีทั้งด้านลบด้านบวกสำหรับตัวน้องเองก็ยังอายุน้อยอยู่ยังเด็กน้อยอยู่นะครับ บางอย่างก็ให้เวลาเป็นส่วนตัวแน่ครับสิแล่นนำหุ่มบุ่มๆว่าแม่นอีหยังบ่ครับเฮาก็ให้น้องได้มีเวลาพักผ่อนบ้างนะครับ ผมเบิ่งแล้วนะครับ ตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยครับสิมีเวลาพักบ่ครับ ผมเห็นตาแฟนคลับก็บ่ได้ว่านะครับ แต่ว่าให้เวลาน้องได้พักผ่อนบ้าง ผมเห็นนี่ตลอดเวลามีแต่โทรศัพท์ซากลากอยู่จักสิเอาเวลาใดมาพักผ่อนนะครับ ครับก็อยากฝากแฟนคลับนะครับ ร่างกายมันเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกนะครับบ่ว่าอิหยังก็ได้น้ำเสียงน้องก็เป็นเอกลักษณ์ของน้องอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเฮาก็เห็นความสามารถของน้องแล้ว อันนี้ก็แฟนคลับก็พิจารณาเบิ่งนะครับ ว่าน้องเป็นคนที่มีความสามารถในการร้องเพลงอีหลีบ่จริงๆบ่นะครับ อันนี้แฟนคลับเฮาเห็นด้วยตัวเองรู้ด้วยตัวเองนะครับบ่มีการปั่นกระแสบ่มีผู้ใดมาบังคับเฮาหรอกครับ ว่าสิมักหรือบ่มัก อันนี้มันก็อยู่ที่เฮาเป็นคนพิจารณาเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ แฟนคลับแฟนเพลงนะครับ ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ